สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องกลางวัน กลางคืนกันนะคะ กลางวัน กลางคืน เกิดจากโลกหมุนรอบตัวเอง และหมุนรอบดวงอาทิตย์ กลางวันเป็นเวลาที่ดวงอาทิตย์ส่องแสงสว่าง ทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆ รอบตัว สีของท้องฟ้าจะเปลี่ยนแปลงตามเวลาและสภาพภูมิอากาศของแต่ละวัน เราปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของแต่ละวันแตกต่างกันตามหน้าที่และความรับผิดชอบ กลางคืน คือ ระยะเวลาตั้งแต่ท้องฟ้าไม่มีแสงอาทิตย์แล้ว ซึ่งเหมาะสำหรับการพักผ่อน ทั้งกลางวันและกลางคืน มีความสัมพันธ์กับการดำรงชีวิตประจำวันและการประกอบอาชีพของคน การเจริญเติบโตของพืช และมีสัตว์บางชนิดออกหากินในเวลากลางคืน เราควรระมัดระวังจากสัตว์ที่มีอันตรายด้วยนะคะ สัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางวันเรียกว่า สัตว์ออกหากินกลางวัน ซึ่งพวกมันมักจะตื่นตัวในช่วงเช้าจนถึงเย็น และพักผ่อนหรือนอนหลับในเวลากลางคืนตัวอย่างสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางวัน เช่น ช้าง ใช้เวลาส่วนใหญ่หาอาหารในช่วงกลางวัน ม้า กินหญ้าและเคลื่อนที่ในช่วงกลางวัน สิงโต แม้ว่าจะล่าสัตว์ในเวลากลางคืนบ่อย แต่โดยทั่วไปจะตื่นตัวและทำกิจกรรมในตอนกลางวัน กระรอก ออกมาหาอาหารและปีนต้นไม้ในตอนกลางวัน ผีเสื้อ บินหาน้ำหวานจากดอกไม้ในช่วงที่มีแสงแดด สัตว์ที่ออกหากินกลางวันมักจะมีสายตาดีในที่สว่าง และพึ่งพาพลังงานจากแสงแดดเพื่อช่วยในกระบวนการดำรงชีวิตค่ะ สัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืนเรียกว่า สัตว์หากินกลางคืน ซึ่งพวกมันจะตื่นตัวและทำกิจกรรมหลักในช่วงเวลากลางคืน และพักผ่อนหรือนอนหลับในช่วงกลางวัน ลักษณะเด่นของสัตว์หากินกลางคืน มีสายตาที่ดีในที่มืด เช่น ตาโต หรือมีชั้นสะท้อนแสงในดวงตา มีการได้ยินหรือดมกลิ่นที่ดีเยี่ยม เพื่อช่วยหาตำแหน่งของเหยื่อหรือหลบภัย มักหลีกเลี่ยงนักล่าหรืออุณหภูมิที่สูงเกินไปในตอนกลางวัน ตัวอย่างสัตว์ที่ออกหากินกลางคืนนกฮูก นักล่ากลางคืนที่มีสายตาและการได้ยินยอดเยี่ยม ค้างคาว ใช้คลื่นเสียงสะท้อน เพื่อหาเหยื่อ เสือดาว มักล่าเหยื่อในที่มืดเพื่อลดโอกาสถูกพบเห็น เม่น หากินแมลงและหนอนตอนกลางคืน สัตว์เหล่านี้สามารถปรับตัวให้อยู่รอดในเวลากลางคืน และมักมีพฤติกรรมล่าเหยื่อหรือหาอาหารในช่วงที่นักล่าตัวอื่นๆ นอนหลับค่ะ